ครูสอนแค่หนึ่งหัวข้อย่อยค่ะวันนี้ไม่ยากลูก นะคะอ่ะขอพูดเลย ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นคำสั่งใหม่ซึ่งต่อจาก2คำสั่งที่เราเรียนไปตอนม.5 นั่นก็คือคำสั่งเลือกทำ คำสั่งเลือกทำหรือคำสั่งวนซ้ำนะคะ คำสั่งเลือกทำซึ่งถ้าเป็นคำว่าเลือกทำหนูจำ flowchart ที่เราเคยเรียนตอนม.5 ได้ไหมลูกที่มันมี2ทางอ่ะ จำได้ไหมคะที่พอนึกออกไหมว่า ถ้าฝนตกจะกินข้าวที่โรงอาหารหรือกินข้าวที่ใต้ต้นไม้พอจะนึกออกไหมคะ มันก็จะเป็นการเลือกทำแบบนั้นอ่ะ ถ้าหนูเรียนบทนี้แล้วสิ่งที่หนูจะต้องได้คืออะไรหนูจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งเลือกทำและคำสั่งวนซ้ำใน Python นะคะ นะโปรแกรมคอมพิวเตอร์เขาอย่างที่บอกว่ามีรูปแบบการทำงานเรียงลำดับพื้นฐานเป็นสำคัญและ แต่ในโปรแกรมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นอาจจะต้องมีการทำงานที่จะต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งที่เหมาะสมหรือตรงตามเงื่อนไขที่เราเป็นคนกำหนดไว้นะคะ หรืออาจจะมีกรณีที่จะต้องทำงานวนซ้ำ วนซ้ำจำได้ไหมลูกก็คือ flowchart ที่เราเขียนนะว่าเราจะต้องทำให้คำสั่งนี้วนซ้ำตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ที่กลับย้อนกลับไปทำจนวนซ้ำจนสำเร็จอันนั้นก็คือ มันก็จะเชื่อมโยงกันตอนม.5 เทอม 1ที่เราเรียนเรื่อง flowchart algorithm นะคะอ่ะต่อไป นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมที่มีการตัดสินใจและทำซ้ำได้นะคะเขียนโปรแกรมที่มีการใช้คำสั่งเลือกทำให้ครอบคลุมทุกเงื่อนไข นี่นะคะนี่คือเขียนคำสั่งที่มีการวนซ้ำได้อย่างถูกต้องนี่คือพอหนูเรียนจบบทนี้แล้วสิ่งที่หนูจะต้อง เรียนรู้เลยคือเนื้อหาเหล่านี้คือสิ่งที่หนูจะต้องได้ทั้งหมดนะคะ ให้ตั้งใจนะลูกแล้วก็ ครูเข้าใจคือด้วยความที่เป็นวิชาครูปกติถ้าหนูเรียนที่โรงเรียนหนูได้เขียนโปรแกรม ในคอมใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราเรียนที่บ้านบางคนไม่มีคอมบางคนไม่มีโน้ตบุ๊กจะต้องใช้โทรศัพท์ทั้งเรียนออนไลน์ทั้งทำงานใครมีคอมสามารถเขียน Python ในคอมได้นะคะและก็ส่งเป็นไฟล์หาครูได้เลยเหมือนตอนส่งในห้องเรียนแต่ถ้าใครไม่มีคอมไม่มีโน้ตบุ๊กก็อย่างที่ครูเคยให้หนูลงแอปในโทรศัพท์มือถือนะคะสามารถเขียนแล้วก็ run ได้เหมือนกันเลยเพราะว่าเมื่อเช้าครูก็สอนห้อง 6/3 ไปแล้วก็มีคนส่ง สามารถ run ได้เหมือนกันนะลูกอ่ะ ขอเริ่มเลยนะคะก็คือหัวข้อคำสั่งเลือกทำก็คือคำสั่งแรกของการเรียน ม.6 คำสั่งเลือกทำคำสั่งเลือกทำก็คือคำสั่ง if statement นี่นะคะ if statement คือคำสั่งเลือกทำก็คือ if statement แต่จริงๆเวลาเขียนคำสั่งจริงๆเราจะใช้คำว่า if else นะคะ คำสั่งนี้ใช้ทำอะไร ในการเขียนโปรแกรมเขาบอกว่ารูปแบบการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายและนำมาแก้ปัญหาได้อย่างจำกัดซึ่งไม่เพียงพอเขาบอกว่าเมื่อที่เราเรียนมาสองคำสั่งนั้นอะ print กับ input อะมันเป็นการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายซึ่งเขาบอกว่าเรารู้แค่2โปรแกรมนั้นอะไม่เพียงพอต่อการนำมาใช้แก้ปัญหาอีกหลายปัญหาที่พบทั่วไปนะคะเพราะว่า ความซับซ้อนจะต้องมีคำสั่งเงื่อนไข เพื่อให้ผู้เขียนโปรแกรมหรือผู้พัฒนาโปรแกรมสามารถสร้างเงื่อนไขเลือกที่จะประมวลผลได้นะคะคำสั่งเลือกทำรูปแบบการเขียนคำสั่งเลือกทำนั่นก็คือ if ตามด้วยวงเล็บ นิพจน์ตรรกะ นะคะนิพจน์ตรรกะนิพจน์ตรรกะตรรกะคือใช้เครื่องหมายอะไรอะลูกตรรกะ and มากกว่าเท่ากับอะไรอย่างนี้นะคะพวกนิพจน์ในกลุ่มนั้นเนาะคำสั่งแล้วก็วงเล็บแล้วตามด้วย semicolon แล้วก็ตามด้วย กลุ่มของคำสั่งนะคะ เขาบอกว่าบล็อกเนี้ยลูกบล็อก if อะ ของคำสั่งอะจะถูกประมวลผลก็ต่อเมื่อนิพจน์ในเนี้ยเป็นจริงเท่านั้นนะคะเป็นจริงเท่านั้น และจะต้องประกอบด้วยคำสั่งนั่นก็คือคำสั่งนี้อย่างน้อยหนึ่งคำสั่ง ถ้ามีคำสั่ง if แล้วก็จะต้องมีนิพจน์ตรรกะแล้วก็มีกลุ่มของคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งนะคะ รูปแบบคำสั่ง if ตัวอย่างแรกเลยวันนี้ครูสอนแค่ตัวอย่างเดียวตั้งใจฟังและทำความเข้าใจ ฟังทำความเข้าใจและก็จดจำรูปแบบการเขียนเหมือนเดิมอย่างที่ครูสอนหนูทุกครั้งถ้าหนูเขียน คำสั่งผิดแค่คำสั่งเดียวสามารถรันได้ไหมลูก สามารถรันได้ไหมคะโปรแกรมรันได้ไหมถ้าหนูเขียนจากคำว่า print print ปกติสะกด P R I N T ถ้าหนูสะกด P R I N F ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้โปรแกรมจะ error ทันทีดังนั้นกระบวนการการเรียนเขียนโปรแกรม 1 จดจำให้เข้าใจ แบบท่องแบบต้องเรียนรู้หลักการเขียนให้เข้าใจทำความเข้าใจนะลูกแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะได้ตรงตามที่เรา เขียนมา ตัวอย่างแรกเลยนะคะคำสั่ง if คือคำสั่งที่ใช้ในการตัดสินใจของภาษาหลาย ๆ ภาษาเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษา Python ภาษา C ก็คือจริง ๆ การเขียนโปรแกรมมีหลากหลายภาษานะคะ แต่ที่ครูสอนพวกหนูนั่นก็คือภาษา Python อย่างที่ เราเรียนกันตั้งแต่แรกว่าทำไมเราถึงเรียน Python 1 เขียนง่ายทำความเข้าใจง่าย สารพัดทุกอย่างที่ทำไมถึงเลือกเรียน Python ครูก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ ตอนม.5 แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการตัดสินใจแบบหนึ่งเงื่อนไข นั่นก็คือเลือกทำหนึ่งฝั่งนะคะ ถ้าหนูเห็น flowchart เนี้ย นักเรียนจะคุ้นคุ้นไหมลูก คุ้นไหมคะ เราเคยเรียนเขียนแบบนี้ตอนม.5 เทอม1เห็นชาร์ตเนี้ย พอจะอธิบายครูได้ไหม ใครอธิบายชาร์ตนี้ได้ครูให้2คะแนน เรียนไปแล้วตอนม.5 ตอนม.5 ม.5 เทอม1เรื่องโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึมมาลูกที่เขียน flowchart จำได้ไหมคะ คุ้นไหมโบ๊ท
คุ้นละคุ้นอาจารย์แต่ไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงเลยนะเครียดเลยนะ
โอเค โอเคนะ ถ้าดูจาก flowchart หนูดูนะลูก main ก็คือ เป็นการสตาร์ทเนาะเป็นการสตาร์ทเสร็จแล้ว integer score ก็คือ integer ก็คืออะไรคะ
ตัวเลขตัวคะแนนตัวเลข
เราจะต้องมีการรับค่าข้อมูลที่เป็นตัวเลข พอ input ก็คือใส่ ถูกไหมคะ พิมพ์ข้อมูลตัวเลขเข้าไป input score ก็คือรับเข้าข้อมูลตัวเลข พอมาถึงตรงนี้เป็นการตัดสินใจ เห็นไหมคะ score ตรงนี้ มันผิดอยู่ หนูว่ามันผิดตรงไหน หนูดูนะคะ จริงๆ ตรงนี้ มากกว่าหรือเท่ากับ 50 สกอร์มากกว่าหรือ5เท่ากับ 50อ่ะ มันจะต้องเป็น true ถูกไหม ถูกไหมคะ ถ้าสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 50 มาทางขวาอันนี้ถูกแล้วลูกคือว่า ถูกแล้ว เงื่อนไขของมันก็คือสกอร์ถ้าสกอร์ตัวเลขที่รับเข้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นจริง ถูกไหมคะ แล้วก็จะโชว์ print ออกมาว่า your pass แต่ถ้า ผลลัพธ์ที่ได้น้อยกว่า 50 ตัวเลข ข้อความที่จะโชว์ก็คือเป็น your fail ถ้าได้ อันหนึ่งอันใดแล้วใส่เวลาใส่ตัวเลขเราใส่แค่ตัวเลขเดียวนึกออกไหมลูก พอเราใส่ตัวเลขแล้วไปหนึ่งตัวเลขเดียวแล้ว ดูว่าโปรแกรมจะรันมาเป็น your pass หรือ your fail หลังจากนั้นก็จบโปรแกรม อ่ะอันนี้คือการเขียน flowchart แต่เวลาเขียนใน Python จริงๆ จะเขียนลักษณะแบบนี้ค่ะ มีด้วยกันอยู่ 5 บรรทัดดังนี้ เห็นไหมคะ มีด้วยกัน 5 บรรทัดดังนี้ บรรทัดแรก เห็นบรรทัดแรกไหมคะ score เท่ากับ int input input your score หมายความว่าอะไร คุณไหมลูกหมายความว่าอะไร ฟังครูครูจะขออธิบาย จริงๆ บรรทัดเนี้ยเป็นบรรทัดที่เป็นคำสั่ง input ซึ่งเราครูก็สอนไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะ ก็คือคำสั่งเนี้ยตัวแปรชื่อตัวแปรอะไรคะ
Score
ชื่อตัวแปร score ตัวแปร score เท่ากับ int input input your score หมายความว่า เราจะต้องรับค่าตัวเลข รู้ได้ไงว่าเป็นรับค่าตัวเลขคะ
เพราะว่าเป็น int ครับ
มันเป็น int
เพราะมันมีคำว่า int input เราจะต้องรับค่าตัวเลขเข้ามา แต่ก่อนที่เราจะรับค่าตัวเลขเข้ามา มันจะโชว์ที่หน้าจอว่า input your score ถูกไหมคะ เพราะมันมีคำว่าวงเล็บแล้วก็ semicolon โอเคนะคะ อันนี้คือพอเรารับค่าตัวเลขปุ๊บ ตัวเลขนี้จะเก็บมาไว้ที่ตัวแปรสกอร์ทันคุณนะลูก หลังจากนั้นเราก็จะมาสู่คำสั่ง if if หมายความว่าถ้าสกอร์ที่รับเข้ามา ดูนะลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ้าสกอร์ที่รับเข้ามา ถ้าสกอร์ที่รับเข้ามา มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 เห็นสีเขียวไหมลูก if คือคำสั่ง ตัดสินใจก็คือเลือกทำหรือว่าให้เราประมวลผลให้ Python ประมวลผลก็คือ if ถ้าตัวเลขที่รับเข้ามามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะคะ ให้แสดงผลว่า your pass ทันไหมคะ ส่วน else อื่นๆ else คืออื่น อื่นหมายความว่า และถ้าไม่ใช่ตัวเลข 50 ล่ะ นอกเหนือที่ไม่ใช่ 50 49 48 0 1 2 3 4 ที่ไม่ใช่ 50 นั่นก็คือใช้คำสั่ง else มันจะเป็น if กับ else else ก็คือถ้า else ก็คืออื่นๆ ถ้าไม่ใช่อะลูก ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขที่เรากำหนด นั่นก็คือ else เห็นนะคะ เห็น else นะ แต่ใน else สังเกตเห็นไหมลูก else ไม่ได้ใส่นิพจน์อะไรเลย ใส่แค่ else แล้วก็ semicolon เห็นไหมคะ หลังจากนั้นพอเรา print อีก เราก็ใส่ print แล้วก็ your fail หมายความว่าถ้าตัวเลขนั้นนอกเหนือจาก 50 ให้แสดงผลว่า your fail ทันไหมลูก ทันไหมคะ อีกรอบไหมอ่ะ แค่นี้ วันนี้ครูสอนแค่นี้
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ อ่ะ โอเค อันนี้คือคำสั่งเลือกทำของ Python นะคะคำสั่งเลือกทำของ Python อันนี้เป็นแค่หนึ่งเงื่อนไข ก็คือเลือกทำฝั่งหนึ่งฝั่งใด ก็คือถ้ามันตรงตามเงื่อนไขไหนก็ให้มันโชว์แสดงผลตามนั้นนะคะ คือคำสั่ง if if ก็คือตรงตามเงื่อนไข ส่วน else ก็คือถ้าไม่ใช่เงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะอ่ะดูบรรทัดแรก 1บรรทัดแรกคือตัวแปร เราจะต้องกำหนดตัวแปรก่อนเลยนะลูก ตัวแปร 1 ตัวแปร และตัวแปรนั้นจะต้องรับค่า ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มเก็บไว้ในค่าตัวแปรสกอร์ถูกไหมคะ เพราะว่าทำไมต้องรับค่า เพราะมันมีคำสั่งว่า int input นะลูก ถ้า int input เวลาเราสมมุติว่าเรากด run หน้าโปรแกรมนี้ปุ๊บคำสั่งแรกที่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยคือ input your score หมายความว่าคุณต้องใส่ตัวเลข ถูกไหมคะ พอใส่ตัวเลขแล้วเป็นยังไงต่อ Python ก็จะประมวลผลและ เพราะว่าเราเขียนคำสั่งไปใน Python ว่า if score ถ้าตัวเลขที่คุณพิมพ์ใส่เข้าไปอ่ะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 ทันไหมคะ Python ก็จะโชว์เลยประมวลผลทันทีเลยว่า your pass แต่ถ้าทำไมมีคำว่าแต่ถ้า เพราะมีคำว่า else มีคำว่า else เข้ามาอยู่ในนี้ มีคำว่า else เข้ามามีอยู่มาอยู่ในนี้นะลูก มันก็เลยมีคำว่าถ้า else ก็คือนอกเหนือจากเงื่อนไขอะค่ะ นอกเหนือจากเงื่อนไขที่เรากำหนดอะเนี่ย else คือเงื่อนไขนอกเหนือเงื่อนไขจากที่เรากำหนด ถ้ามันไม่ใช่ 50 ตัวเลข 50 49 48 0 ถึง 49 อ่ะ มันจะแสดงผลคำว่า your fail นั่นก็คือคุณสอบตก ถูกไหมคะ เนี่ยเหมือนตามที่เขาอธิบาย เขาได้อธิบายไว้ตรงนี้ บรรทัดที่ 1 รับค่าตัวเลข บรรทัดที่ 2 3 ก็คือ if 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 กับ print นะคะ ก็คือตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าตรงตามที่เราใส่ไว้ก็จะเป็น your pass ถ้าเงื่อนไขไม่ตรงตามที่เรากำหนดไว้ใน if ก็จะแสดงคำว่า your fail แค่นี้ค่ะ แค่นี้ เดี๋ยวครูจะให้หนูดู run ที่ครู run ที่ครูใส่เอาไว้นี่นะคะ นี่คือหน้า Python ที่เราไหนนะจ้าจ้ะอันนี้จ้ะอ่ะ นี่คือที่ครูพิมพ์มาไว้นะคะ นี่คือตัวแปรเอ้ไม่ใช่ตัวแปรคือคำสั่ง นี่คือเป็นหน้าตา ถ้าหนูเรียนที่โรงเรียน นี่คือการเขียน Python ที่โรงเรียนถูกไหมลูกลืมหรือยัง ครูเขียนในโหมดอะไรคะ
สคริปต์
ครูเขียนในโหมดสคริปต์เพราะว่ามันสามารถ run แล้วก็แสดงผลมาได้ทีเดียวเลยนะลูก อันนี้คือโหมดสคริปต์ อันนี้คือคำสั่งแบบเดียวเลยที่ครูยกตัวอย่างตะกี้ ถ้า run แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้น นะคะดู ถ้า run แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะขึ้นเห็นไหมลูกอย่างที่ครูบอกว่า input your score ถ้ามันขึ้นแบบนี้ต้องทำยังไงต่อคะ
ก็ใส่คะแนน
ใส่เลขลงไป
ใส่คะแนน เดี๋ยวถามทีละคน เรียกให้ตื่นณัฐยาก่อนเลยณัฐยาอยู่ไหมณัฐยาเงินมากอยู่ไหมลูก หลับไหม
อยู่ค่ะ
78หนูว่า78ถ้าครูกด enter แล้วจะขึ้น your pass หรือ your fail คะ
Your card ค่ะ
your pass เพราะอะไรถึงขึ้น your pass
เพราะมันไม่ผิดค่ะ
ฮะ เอาดีๆตอบดีๆทำไมถึงขึ้น your pass ถ้าฟังต้องตอบได้สิ ขึ้น your pass นั่นแหละ แล้วครูถามว่าทำไม78ถึงขึ้น your pass you pass เพราะอะไรลูก ใครตอบครูได้บ้างทำไม78ถึงขึ้น your pass
เพราะว่ามันมากกว่า50
ใช่ เพราะว่ามันมากกว่า50โอเคนะ ต่อไปรันอีก โอ๊ก โอ๊กอยู่ไหม เนี่ย โอ๊กหลับไปแล้วมั้ง
อยู่ครับอยู่อยู่
โอ๊ก
อยู่ครับอยู่
43 ขึ้น you pass หรือ you fail คะ เนี่ยครูใส่เลข 43 ไป มันบอกว่า input your
อยู่เฟลครับ
เพราะทำไมขึ้น your fail ทำไมถึงขึ้น your fail มันขึ้น your fail ทำไมถึงขึ้น your fail คะ โอ๊ก
ครับ
ตอบครูหน่อยเร็ว โอ๊กตอบถูกอ่ะครูก็เลยถามตอบว่าทำไมถึงขึ้น you fail เพราะอะไรทำไมถึงขึ้น you fail คะ
มันน้อยกว่า 50
เพราะว่ามันน้อยกว่า 50ถูกต้อง
มันน้อยกว่า50
เพราะว่ามันน้อยกว่า50เนี่ยค่ะ นี่คือคำสั่ง if คือเราจะต้องสร้างเงื่อนไขเข้าไปในตัว นิพจน์ตรรกะก่อนเนี่ยนะคะ นี่คือเราจะต้องใส่เงื่อนไขเข้าไปใน if ก่อนหนูเห็นไหมลูกเนี่ย เราจะต้องใส่เงื่อนไขเข้าไป พอเราใส่เงื่อนไขเข้าไปปุ๊บ ถ้ามันตรงตามเงื่อนไขเราก็ให้สั่งปริ้นตามเงื่อนไขที่เรากำหนด แต่ถ้ามันไม่ใช่ เราก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่เรากำหนดก็จะให้แสดงผลว่าอะไรล่ะ เห็นไหมคะ ถ้า if เราต้องใส่เงื่อนไข ถ้า else ต้องใส่เงื่อนไขไหมลูก ถ้า else ถ้า
ไม่
else ไม่ต้องใส่เงื่อนไขคำว่า else ก็คือเป็นการบอกกันว่านอกเหนือจากเงื่อนไขที่เรากำหนดก็คือนอกเหนือจากตัวนี้ลูก มันนอกเหนืออยู่แล้ว ถ้านอกเหนือจากค่าที่ต่ำกว่า 50 ก็ต้องแสดงผลแบบนี้เลย โอเคนะคะ เนี่ยวันนี้ครูสอนแค่นี้ เพื่อ ถ้าครูสอนไปกว่านี้ เดี๋ยวนักเรียนจำไม่ได้ และวันนี้สิ่งที่ครูต้องการจากพวกหนูเลยนะคะ คือของครูหมดยังไม่หมดคาบนะลูก สิ่งที่ครูต้องการจากพวกหนูเลยคือวันนี้ครูจะให้หนูเขียนโปรแกรม ในโทรศัพท์มือถือหรือในคอมพิวเตอร์ เขียนคำสั่งแบบนี้เลยลูก เขียนคำสั่งตามนี้เลย5บรรทัด เขียนคำฟังครูนะ ถ้าใครเขียนในโทรศัพท์นะคะ หนูเขียนปุ๊บกด run ให้หนู run ตัวเลขทั้งที่เป็น your pass แล้วก็ your fail หนูจะต้องส่งครู3 capture capture แรกก็คือหน้าที่เป็นคำสั่ง capture ที่2ก็คือหน้าที่หนูใส่สกอร์แล้วขึ้นโชว์คำว่า your pass และ capture ที่3ก็คือหน้าที่หนูใส่สกอร์แล้วขึ้น your fail แต่ถ้าสมมุติว่าใครเขียนกับใครพิมพ์กับใน iOS อะค่ะ ใน iOS อะมันจะรันและก็อยู่หน้าเดียวกันเลย แต่ถ้าเป็น Android อะต้องรันทีละหน้าก็จะต้องเป็น3หน้า ส่วนใครเขียนในคอมพิวเตอร์ส่งเป็นไฟล์เหมือนที่ส่งมาในโรงเรียนนะคะ เหมือนที่ส่งที่โรงเรียน ส่งที่ไหนครู ส่งใน Classroom เหมือนเดิมค่ะ ครูก็จะมีงานให้ส่งเป็นงานนะคะ อันนี้งานก็คือเป็นคำสั่ง if else E L S E if else แล้วก็เป็นคะแนนนะคะ เป็นเรื่องคะแนน
คะแนนคือ50ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตามนั้นเลยลูก ตามตัวอย่างเลยค่ะ คะแนนนะคะ เรื่องคำสั่ง if else ก็คือวงเล็บคะแนน ก็คือ 1 ก็คือรูปคำสั่ง รูปของคำสั่งที่เขียน 2ก็คือรูปที่โชว์รูปที่ขึ้น รูป ขึ้น you pass แล้วก็3รูปขึ้น you fail อันนี้สำหรับ คนที่เขียน Android นะลูก ถ้าใครเป็น iOS มันอาจจะอยู่หน้าเดียวกัน นะคะ โอเคนะลูก เป็น 5 คะแนน ข้อนี้ครูให้คัน 5 คะแนนนะคะ เขียนให้สำเร็จ วันที่กำหนดส่งครูจะให้วันนี้ ส่งภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืน นะคะ หัวข้อก็คือเป็น บทที่ 3 หน่วยที่ 3คำสั่งเลือกทำ ใครมีอะไรสงสัยถามเลยค่ะ ใครมีอะไรสงสัยยากไหม คิดว่าจะทำได้ไหม เวลาเขียนนะลูกตะกี้ห้อง 6/3 ที่ประสบปัญหาก็คือเขียนแล้วมัน error ดูสัญลักษณ์ ดูเครื่องหมาย ดูอะไรให้ดีนะคะ ตัวที่เป็น semicolon ก็คือที่เป็น2ขีด2 double quote อ่ะไม่ใช่ semicolon double quote อ่ะหนูต้องใช้เครื่องหมายคำพูดที่เป็น2อันนะ ไม่ใช่กด คำพูดทีละอันนะ ไม่งั้นมันก็ error นะลูก ระวังนะคะ แล้วก็สิ่งวันนี้ลิงก์ที่เรียนเผื่อใครจะ ย้อนกลับมาดูก็คือเป็นเนื้อหานะคะ เนื้อหาที่เรียนวันนี้นะ ก็คือ คำสั่ง if นะคะคำสั่ง if else เลือกทำหนึ่งเงื่อนไข อันนี้แค่หนึ่งเงื่อนไขนะลูก หลังจากนี้ก็จะเป็นหนึ่งเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะคะ ใครมีอะไรสงสัยถามเร็วระหว่างครู ทำอันนี้ให้พวกหนู คิดว่าทำได้ไหมคะมีคนที่บอกอาจารย์โปรแกรมอะไรอ่ะทำไมหนูไม่รู้เรื่อง มีไหมคะเพราะว่า ห้องครูมีห้อง 6/3 เมื่อเช้านี้ว่าคำสั่งอะไรอ่ะทำไมหนูไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่คำสั่งอะไรแอปอะไรอ่ะที่จะมาใช้ ในการรันอ่ะมีไหมคะถามได้นะลูกว่าหนูจะไปดูตรงไหน โอเค นี่เป็นเนื้อหาที่เรียนวันนี้นะคะ ใครจะเปิดกลับเข้าไปดูก็ไปดูได้เลย อ่ะ นี่คือที่ส่งงาน ดูนะคะ หนูดูดีๆนะลูก งานกับเนื้อหาต่างกันนะ อันนี้คือคำสั่ง if else ก็คือเป็นคะแนน อันนี้เป็นเนื้อหานะคะ อันนี้ครูโพสเนื้อหานะ เนื้อหานะ ดูดีๆ ส่วนคนที่บอกว่าอาจารย์หนูจะลงแอปอะไร นี่ครูเคยลงไว้ให้แล้ว ไปติดตั้งแอปให้เรียบร้อย ดูวิธีการติดตั้งแอป อยู่ประมาณ 5 นาทีมั้งของคลิปนี้ แล้วก็จะได้รู้ว่าใช้แอปอะไรในการรันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างเนาะของห้อง6/3ที่ส่งครูมาแล้วบ้างนะ เผื่อหนูจะได้เห็นภาพชัดขึ้น เพื่อนส่งมาแล้วห้องนี้ครูก็ให้ส่งก่อนเที่ยงคืนเหมือนกันค่ะ เหมือนกันสิทธิ์เดียวกัน เวลามันขึ้นหน้าคะแนนนะลูก เวลาเราใส่คะแนนอ่ะ เรากด enter ก็คือกดเครื่องหมายลูกศรที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เวลาเรากด enter ด้วยนะ มันก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยนี่คือ capture อันนี้คือหน้าที่เป็นคำสั่งนะลูก อันนี้คือหน้าที่เป็นคำสั่งหนูอาจจะมองไม่ชัดเพราะรูปเล็ก หน้าที่เป็นคำสั่ง อันนี้หน้าที่รันออกมาแล้วขึ้น your pass นะคะหนูอาจจะมองไม่ชัด เอาเป็นแบบให้เห็นลักษณะการส่งนะ และภาพที่3ก็จะเป็นภาพที่ขึ้น your fail นะคะ ก็คือ3ภาพ โอเคไหมคะ ได้ไหมได้ไหมคิดว่าได้ไหมของคุณนี้เห็นส่งชัดไหมเดี๋ยวครูดูก่อน อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลย แค่พิมพ์ตามที่ครูให้ส่ง นี่อันนี้โอเคอยู่ อ่ะ ดู นี่นะคะ นี่คือหน้าที่เพื่อนส่ง เหมือนกันเลยกับที่ครูสอนตะกี้นะคะ your pass กับ your fail เสร็จแล้วนี่คือหน้าคำสั่งต่อไป หน้าต่อไป ก็จะเป็นหน้าที่ run ขึ้นมา เนี่ยค่ะ ถ้าหนูใส่ตัวเลขแล้วหนูไม่กด enter อ่ะ เพื่อให้มันขึ้นบรรทัดต่อไป มันไม่ขึ้น your fail หรือขึ้น your pass นะลูก นะคะ ไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นประมวลผลให้เราทำให้มันขึ้นด้วยนะ มันสามารถทำได้นะ โอเค ประมาณนี้
อาจารย์คะโทรศัพท์กดรันตรงไหนคะ
กดรันตรงไหนล่ะคะ นี่ใช้มันมีที่กดรันอยู่อะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กดลูกศรนะคะ กด เดี๋ยวนะคุณดูคนนี้ก่อน เนี่ยลูกมันจะกดลูกศร run ตรงเนี้ยเนี่ยได้ไหม เนี่ยมันจะเป็นที่กด run เลยค่ะตรงเนี้ย ได้ไหมคะ
หนูกดไปแล้วค่ะแต่มันขึ้นแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะอาจารย์
หนู error ไหมลูกมันขึ้น error หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มีคนถามครูเยอะเหมือนกันว่ามันขึ้นเป็นหน้าจอสีดำๆแล้วก็ข้อความเยอะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มัน error นาลีเช็คให้ดีๆว่าพลาดตรงไหน นะคะ เช็คให้ดีๆนะลูกว่ามันพลาดตรงไหนมันมีส่วนที่พลาดมันไม่ได้เป็นที่แอปหรืออะไรเพราะว่าที่ส่งมาของครูก็ได้ค่ะก็ได้มีเพื่อนทำได้แสดงว่าของหนูเกิดการ error